ชาคะทำอะไรอยู่คะเนี่ยโอ้โห
ตอนนี้ฮะมะนาวอย่างที่ใครมาที่สวนผมนะ อย่างที่ได้บรรยายหรืออะไรพูดคุยไป ก็คือว่าตอนนี้เราเจอปัญหาโดยฉับพลัน
อืม
ฉับพลันเราคาดการณ์ว่ามะนาวต้นนี้ยังไงก็ห้าปี แต่ตอนนี้สี่ปี
อืม
แล้วเราทำแสกทำสาวของกิ่งทำอะไร แต่นี้ว่าพอเราขุดคุยดินไปข้างล่างนะฮะอย่างที่เห็นอยู่ภาพอยู่เนี่ยฮะ
เนี่ยคะ
มันเกิดการอัดแน่น
อ๋อคือคือเหมือนเมื่อวานนี้ใช่ไหมคะ
พออัด อัด ใช่อัดแน่นแล้วรากเขาเต็มนะฮะครั้งแรกๆเราจะใช้ดิน
อ่า อืมเนี่ยเห็นไหมคะ อืม
นะพอการอัดแน่นปุ๊บรากเขาเต็มปุ๊บ เราก็จะมาใช้สูตรแล้วฮะสูตรของส่วนผสมของเราก็คือว่า
ดินสูตรวโรชานะใช่ไหมคะอ่า
ห้าม ใช่ห้ามปฏิเสธเรื่องการใช้ดินเราจะใช้เศษไม้ใบหญ้านะฮะใส่เข้าไปใหม่ขณะมะนาวต้นนี้เราต้องชำระและเพราะว่ามันให้ผลผลิต้ไม่คุ้มนะฮะพอให้ไม่คุ้มเราจะทำยังไงก็คือมามามาเพิ่มการต่อยอดอีกสองปีผมคิดว่าได้สองปีหรือสามปี
อืม ค่ะ โอ หมายถึงว่าที่อยู่ในรองนี้ใช่ไหมคะ
นั่นคือว่า ใช่ดูดูผมล้างทำความสะอาดรากนะฮะ
อ๋อนี่คือล้างเอาดินออกเลยใช่ไหมคะอ๋อค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
ล้างเอาดินออกเลยฮะปฏิเสธดินสิ้นสิ้นเชิงนะฮะแล้วเราพอล้างได้ได้ระดับนี้นะฮะเดี๋ยวเราก็จะเติมนะเดี๋ยวผมเติมให้เลยนะเติมเข้าไปแล้วเดี๋ยวดูภาพนะฮะอีกเดือนเนี่ยผมจะฉายภาพไปให้ดูว่ามันมีความแตกต่างไงหรือว่าอีกสองเดือนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืมเหมือนเหมือนกับต้นนั้นใช่ไหมคะที่ที่ทำไป
ในขั้น ใช่ ใช่อีนั่นคือการยกออกเลยแต่อีนี่เราเรากะล้างนะฮะ
อันนั้นยกออก อ๋ออันนั้นคือไม่ได้อันนั้นยกออกทำใหม่แต่อันนี้คือล้าง
อัน แต่นี่เราไม่ได้ยกออกเราล้าง
เหตุผลเพราะว่าต้นมันโตกว่าตัวนั้นหรือยังไงคะ
นะ ไม่เราต้องการพิสูจน์ทราบว่ามันจะกระเทือนยังไงอะไรยังไง
อ๋อ
อย่างที่ผมว่าเกษตรไม่มีการหยุดนิ่งนะฮะ
อ๋อมันมันจะเกิดการกระเทือนถูกไหมคะ
กระเทือนกระเทือนโดยฉับพลันเหมือนน็อกนะฮะ
อ๋อ
อยู่ดีๆเราไปแปลเขาออกอะไรเงี้ยแต่ตัวนี้ไม่เอาเขาออกก็จะดูความแตกต่างระหว่างสองต้นเมื่อวานนี้กับวันนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวก็ผมใช้ดินสูตรของสวนผมลงให้ดูเลยนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะโอเคค่ะ
อ่าฮะครับ